เสียดายพ่อผมบ่ได้อยู่พ่อผมสนับสนุนในการถ่ายคลิปตอนที่ทำทำคลิปแรกๆ
อืม เห็นยัง ทำ YouTube แรกๆเรายังอยู่ปะ
อยู่
เฮ้ยเออ
อยู่แต่ว่ายังบ่มีรายได้
อ่ากำลังไต่เต้า
กำลังหัดผิดหัดถูก
อืม
พ่อผมนี่สิแค่ให้ทุกอย่างคิดคอนเทนต์ให้พร้อมเราสนับสนุนแล้วก็ข่อยเอาไปเฮ็ดน้ำหมูหยองเฮ้ยมึงได้เงินมาแต่ไสวะเพิ่นก็เอฟ
อืม
ซี ข่อยข่อย เอฟ ซี เพิ่น
เออ
ตอนนั้นผู้ติดตามเพิ่นหกแสนได้ของหมูหยองเพจหมูหยองอ่ะ
หู อืมจ๊ะเอ๋สวัสดีครับผมฝ้ายแมวเป้าครับวันนี้นะครับ มันสัมผัสแต่คนอื่นหลายมือนี้ก็เลย สัมผัสมันขึ้นนะครับหลังจากโอ้หลายปีนะถ้าพูดถึงตั้มหำต่งเนี่ยนะอ่ะตั้ม
<laughs> สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียตั้มหำต่ง Channel
เอ อ อ่า โอ้โห
โอ้โหวันนี้ได้
พอ พอจะสัมภาษณ์มึงปั๊บเนี่ยดู
ฟ้าผล
ฟ้าฝนเริ่มมา
ผ่าปากเจ้านั่นแหละเออเอา
อ่ะนะครับสวัสดีด้วยทุกคนเนาะในช่องของเอ่อเฮียตั้มหำต่ง Channel นะครับ
สัมสัมภาษณ์เจ้าของช่องเอง
สัมภาษณ์เจ้าของช่องเอง
เออเอา
ตอนนี้อายุเท่าไหร่นะตั้ม
มิถุนายนนี้สามสิบห้า
เฮ้ย
เฮ้ยเท่าแล้วเนี่ย
จะเข้าเออสามห้าถือว่าเฒ่านะถ้าหลักสามห้าขึ้นนี่คืออยู่ในภาวะที่แบบว่า
แก่ชราแล้วใช่ไหม
เริ่มไหวไหวจากการเดินทางก็จะเริ่มน้อยลง
อืม
แล้วก็จะเริ่มพอไหวไหวประมาณนี้ยังไอ้สี่สิบแหละ
วัยกำลังสร้าง
เออไอ้สี่สิบไอ้เริ่มรู้สึกว่าอยากนอนอยู่ห้องอยากไม่ใช่ก็แก้ก็แก้เขาเอินอิ่มตัวหรือเปล่าก็ไม่ใช่หรอกแต่แต่มันเขาจะรู้เองว่าเขาเฒ่าบ่เฒ่าเขาจะรู้ด้วยตัวเขาเองสังขารเนาะอ่ะตอนนี้นะฮะตั้มกับอู้เฮ็ดช่อง
เออ อ่า ครับ
YouTube เบอร์แรกๆเลยนะถ้าถ้าเดาบ่ผิดนะตั้มเฮ็ดตั้งแต่ปีไหน
ถ้าย้อนไปกับประมาณ หกเจ็ด ปีที่แล้วครับ
หกจิต
ตอนแรกอยากเฮ็ด YouTube แห้งเห็นเขาเฮ็ดอยากเฮ็ดแห้ง
อืมอ่า นี่นี่พี่น้องฟังเด้อ
แบบว่าผมเบิ่งก็คือพี่บี้เดอะสกาอ่าตอนแรกบี้เดอะสกาเฮ้ย
อ่าอันนี้อันนี้เออเออแมนแมนดีแล้วสัก
มันได้มันได้มันได้เงินจริงเหรอผมก็เลยเฮ็ดอ่าเฮ็ดตอนแรกก็บ่ทันได้เป็นหยังดอกเสียบ่ว่าผมทักถามไผถามไผถามไผในวงการยูทูบเบอร์ไม่มีใครตอบแม้แต่คนเดียว
โอ้โห
ผมก็จับผิดจับถูกมาแล้วก็ศึกษาใน YouTube
อืมลองลองเองนะ
อ่า ใช่ล่องเองก่อนที่ผมเฮ็ด YouTube เต็มโตคือตอนแรกผมเฮ็ดงานก่อสร้างชีวิตผมเคยลำบากมาก่อนผมเฮ็ดงานก่อสร้างหนักมากและก็
อ่า นักนักจริงพี่น้องก็สั่งเลย
ผมผู้ใดเคยเฮ็ดก่อสร้างแล้วสิฮู้ว่าหนักเฮาเฮาต้องย้อนไปเมื่อตอนผมยังบ่ทันได้เฮ็ด
อืมแม่นแม่น
YouTube เลยเด้อ
อ่า
ผมทำงานก่อสร้าง
แรกๆนี่ก่อสร้างก่อน
ผมที่จะมีตัวตนก็คือผมไล่
มันมีคลิปหนึ่งอ่าไอไอไอเห็นคลิปนั้นไอก็เห็นอยู่ว่า
ไล่สดอ่า ผม
ไอชมว่าอารมณ์มันระงับได้ยังไงระยะนั้นนะไม่รู้
ในใจก็อยาก
ในใจนะตอนนั้นอ่า
กัดใส่โบบาโบบาเลยแหละ
เชื่อว่าใน
ผมเป็นคนใจห่อน
กูกับกูก็ว่ากูคอมเมนต์มั้งใจทำด้วยอะไรนะคือแบบใจคือแบบบ่แม่นว่าใจทั้งเขาเนี่ยใจทั้งเขาว่าเป็นหยังกูบ่หยังอะนะ
อืม อืม อ่า คลิปที่จับได้ว่าแฟนมีคนอื่นนี่คือเห็นค่าตาเลย
อืมอ่าใช่ใช่ อืม
ในจังหวะนั้นที่เป็นคลิปคือผมอยู่หน้ารถ
อืม
คือหน้ารถว่าคือบ่ขี่หนีไปทางอื่นคือทางออกมันมีมันมีทางออกแค่ทางเดียว
อืม แมน
ผมตั้งหน้าที่สิออกจากหอไปแล้ว
อืม
อ่าผมตั้งหน้า <laughs> เป็นยังคือต้องไลฟ์สดผมไลฟ์เป็นหลักฐานเพราะว่าหลายหลายคนมันก็มันก็
เออ อืม เดี๋ยวสิบอกอันนี้อ่าอีกมุมหนึ่งไงอีกมุมหนึ่งคนบ่รู้
บ่รู้ว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังเออ แล้วแม่งผมตั้งใจไล่หูว่าคนเบิ่งตอนนั้นไลฟ์สดได้บ่แม่นเฮ็ดชิปไลฟ์สดคนดูแค่เจ็ดร้อย
อ่า อ่า
ในในไลฟ์สด
ดังนั้นไร
จากที่ข่อยเคยบ่บ่มีคนไลค์บ่บ่เคย
เออกสิประมาณเออกสิประมาณเจ็ดแปดร้อยพันหนึ่งเนี่ยละผู้ที่ตามอ่ะปุ๊บเดียว
บ่เคยมีคนเบิง หลายมากคนเบิงเจ็ดร้อยเนี่ยหลายมาก
ถือว่าหลาย
แต่ทีนี้ หลังจากไลฟ์สดคลิปมันไปสิบล้านยี่สิบล้านเว้ย
เออ
เออ
คนมัน
เฮ้ยมันมาแต่ใส่คือเขาย้อนดูคลิป
แมน
มันเป็นคลิปที่โกรธเครียดแต่คำด่าข่อยตลก
แต่แต่เออ
หลังจากนั้น เอฟ ซี กันแนะนำมาให้เฮ็ดคลิปตลกเบิ่งผมก็เริ่มเฮ็ดคำคมเฮ็ดหยังมาเรื่อยๆ
จากนั้นก็มาเลยเออ
อ่าแล้วมาทำ YouTube
มาทำ YouTube นี่แหละ YouTube ในกุญแจสำคัญ
สิ่งที่ทำให้ผมลาออกจากงานที่ผมบอกไปเนาะ
อ่าจากก่อสร้าง
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
นี่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ฟังไว้เด้อเจ้าคือแรงบันดาลใจหมอเด้อ
ผมผมในตอนแรกเพิ่นอยู่เมืองนอกยังมากลับไทยผมก็แชทถามกันนี่แหละเออลาออกเลยมันได้อีหลี
อืม เออแล้วเออแล้วตอบดีเว้ย
ผมลาออกปึ้มจากเงินเดือนหมื่นกว่าบาท
เออ
ผมมาได้จาก YouTube เดือนแรก หกพัน
อืม
บาท
หกพันบาท
เฮ้ยมันได้อีหลี
กำลังใจมา
ก็ลุยลุยก็จับพอบอกว่าแล้วพอใหญ่ออดพอใหญ่อ่า
อ่าพญานี่พญาออดนี่คือเอ่อตำนานร้อยสีเลยแรก
แมนเฮ็ดเฮ็ดกับพอใหญ่ออดพอใหญ่ออดกับบ่แมนไผเป็นดาว
ๆอ่าเป็นเอา
ก็ทำมาด้วยกันไล่มาด้วยกันเฮ็ดมากัน
อืมบอกคำคมกินเราคำคมกินเรา
เฮ็ดมาบัดนี้ฮู้บ่บัดนี้
อืม
ไปพาอาจารย์ออดไปเล่นกับพี่สาธิตตายตามอ่าเมื่อย้อนไปเออ
อ่าอ๋อแรกๆ เออ
แล้วที่สำคัญก็คือยังไม่รู้ว่าแอปฟ้ามันมีรายได้
เออตอนนั้น
คนที่แนะนำผมเลี้ยงแอปฟ้าบัดนี้
อืม
หรือเพจนั่นแหละ
อ่า
ก็คือพี่จอนนี่
จนนี่มือปราบเฮา
เฮ้ยน้องโตโตได้เฮ็ดเปิดรายได้ในแอปฟ้ายัง
อืม
บอกครับเอ้ามันมีรายได้เด้
อืม
เพิ่นดีดีเพิ่นเอิ้นเฮ้ยน้องน้องมานี่
อ่า
เพิ่นให้ทีมงานหลังบ้านเพิ่นจัดการให้ผมหลังจากนั้นผมก็ลุยมาเลยนี่สองคนที่ที่เป็นแรงผลักดันที่ผมบ่เคยลืมเออ
อืม อ่าที่ที่พัดดันคือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับจอนนี่
อ่า
อ่า
แล้วก็เฮ็ดมาเฮ็ดมาสิ่งที่สำคัญคือถึกด่าหลายคอยบอกเลย
เหตุมา ถึกนี่สำคัญสำคัญมันธรรมดาแต่ตั้มนี่รู้สึกว่าตะกี้เนาะเท่าเท่าที่เบิ่งนะจะจะจะมีบ่กี่คนนะจะมีบักซ่องจะมีตั้มเก่ง
แมน
นี่เลาะๆนี่ซีหัวกะทิเขานี่แหละมันสิมีประมาณเลาะนี่ที่เขาเขาเป็นกลุ่มเขาไว้กลุ่มเขาไว้จนเนี่ยแหละมันก็เฮ็ดมาเฮ็ดมาโอ้ถึกด้านนี่ก็
ใช่ ถึกด่าหลาย
เอาเป็นเรื่องนะ
ถามว่าผมท้อบ่ถึกด่าผมตอนแรกผมเครียดเลย
อืม
คือผมสอนทุกคนแหละว่าอย่าไปสนใจเลยคนด่าเขาเขาบ่ได้ด่าต่อหน้าเฮา
อืม อืม
อ่าผมผมที่มองผ่านก็คือถามว่าเครียดบ่เครียดแต่ผมอยากตอบบ่บ่แต่ผมผมอยากตอบแหละ
อืม
แต่ผมเลือกที่จะไม่ตอบคือเขาเงียบเขาด่า
เออ
คนที่ไม่ชอบเขาก็ด่าคนที่ชอบเขาก็ชม
แมน แมน
มันสิมีมันสิมันสิเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนบางคนที่หัดมาทำ creator หรือมาเฮ็ด
อืม
YouTube เขาจะรับคำด่าไม่ได้เขาก็ท้อเขาก็ถอดไป
อืม
แต่สำหรับผมผมท้อแต่ผมบ่ถอย
อ่า แมน
คำไหนที่ด่าแรงๆผมลบออกได้ไอ้ถ้าดูแล้วชีวิตมันดิ่งเฮาความรู้สึกเฮาแย่ผมเลือกที่สิลบออก
อ่า อืม
ผมเลือกที่บ่โฟกัสผมโฟกัสแต่คนที่ย่องเฮา
แมนเขาไป
มันเลือกที่เฮาที่สิเสพสิเอามาใส่สมองดอก
คนชมเขาตอบคอมเมนต์พร้อม
บาง แมนครับบางคนด่าเราเขาก็ด่าแม่งทุกคลิปถ้าคนที่ชอบจริงๆอ่ะถ้าเจ้าไม่ชอบไผเจ้าเฮ็ดจังไดเลื่อนนี้
อ่า อ่า เลื่อนนี้
นั่นแหละคือคนที่ไม่ชอบเราอ่าเขาสิเลื่อนนี้แต่เขามาคอมเมนต์ก็คือ
ให้ซีเลื่อนนี้เลย
ไร้สาระว่ะแต่เขามาพิมพ์ไร้สาระเขาเอาเขาเอาเวลาประโยชน์เวลาอันมีค่าของเขามาพิมพ์คำว่าไร้สาระในคลิปเราก็แสดงว่าเขาสนใจเราแล้วเขาสิบ่เก็บไปใส่ใจ
อืม เออ อ่า ก็เลยแบบคนที่ด่ากันเขาแทบจะเป็น เอฟ ซี ตัวยงเขาเลยนะ
แม่นครับ
แม่งรู้เบิดอ่ะ
อ่าลูกเบิร์ด
เออมึงรู้กูคลิปใดกูอหย่างมึงคือมึงรู้มากกว่า
ดา อืม
เอฟ ซี บางคนอีกแสดงว่าเอ้ยมึง
แม่น
เอฟ ซี เรานี่หว่ามึงรู้จักทุกอย่างนู่นนี่นั่นนี่แหละธรรมดาครับผ่านได้มันกะนี่แหละ
อ่า แล้วแล้วที่นี่ก็เคยแบบถามว่าตัวคนเดียวมันตันเนาะเคยเอาคนเอาทีมงานมาอยู่น้ำหลายๆคน
อืม หลายหลายหลายจากที่เบิ้งมา
แต่สุดท้ายก็คือนินทาเราเว่าเฮามันจะมีโดยโดยโดยตรงแหละ บางทีขอขอเฮาขอเฮามาอยู่น้ำเนาะ
อัตโนมัติ อืม
แต่สุดท้ายก็นินทาว่าเราไม่จ้างผมผมก็บอกผมก็บอกให้ชัดเจนเลยว่าอยู่กับผมผมไม่มีค่าจ้างนะผมไม่มีเงินที่สิไปจ้าง
นี่นี่ อืม
คือมันทุกอย่างมัน
อืม แมนแมน
มันใส่เงินหลาย แล้วผมก็บอกว่าถ้ามีน้ำใจให้เล็กๆน้อยๆไม่ต้องหวังเงินเดือน
อืม
อ่าบางคนก็หวังแต่แมงบ่เห็นอย่างนอนบ่ตื่นอย่างสิหลายคนในเจ้าก็สิฮู้ว่าอยู่หลายรุ่น
อืม แมนแมนแมนเพราะว่าอันนี้ตะกี้บ่บ่ได้มาอยู่กับมันแบบนี้นะครับพี่น้องผมอาจจะอยู่ห่างๆเพราะว่าตะกี้ผมอยู่บุรีรัมย์มันบ่ไกลจากชุมพลมันเฝ้าข่อยเฮ็ดเพจอ่ะพี่น้องอันนี้เรื่องจริงครับมันไปนำไอ้ลุย
อ่า
แชทมาหาไอ้เอายังเจ้าพร้อมยังถ้าพร้อมก็จะไปหา
ไอ้มีของไอ้มีของ
เออบางทีมันมองออกพอตอนตอนนั้นเฮายังยึดติดเข้ามาดารา
เพราะว่าของ เออ
อืมฝ่ายนี่ยังยังยึดติดเข้ามาดารา
เดี๋ยวเอาไว้ให้ข่อยสัมภาษณ์เจ้าดีกว่าคลิปต่อไปคลิปนี้เจ้าสัมภาษณ์ข่อยได้เนี่ย
เออเออ เออ
อ่าแล้วที่นี่คนมาอยู่น้ำเนาะคนมาอยู่น้ำหลายๆก็อยู่บ่ได้ก็คือเปิดรายได้แล้วก็ไป
อืม เออ
ผมเพราะว่าผมไม่มีเงินเดือนให้ผมชัดเจนอยู่แล้ว
ใช่
แล้วทีนี้ผมก็เลิกทำ YouTube ไปผมไปทำแฟนเพจแล้วตอนนี้ก็กำลังจะกลับมาทำ YouTube
อืม เออ กลับมาแล้วนะช่องแดงกลับมาแล้วนะ
อ่าในผู้ที่ตามเจ็ดแสนซับเนี่ยเสียดายถ้าถ้าถ่ายลงมันกับเป็นยอดเงินมหาศาลน่ะ
อืมเออ แมนแมน แมนแมนแมน
อ่าก็คนสีเฮ็ดได้แสนสองแสนเนี่ยบ่ธรรมดาเลยครับ
อืม
ลำบากเหนื่อย แล้วผมก็เลยมาอยู่ก็ได้พี่ไฟมา
ไอ้ไฟผมอยากเฮ็ดแอปแดงมามาลุยน้ำกันเอาลุยก็ลุยกลับมาลุยกับมีดีย่างตรงเที่ยวลูกหลานมึงที่ไทยน้ำแต่หน่อยแม่งใหญ่ขึ้นพี่น้องเฮ้ย
เออ อ่า แมนบอกโอโมบอกว่าน้องฝนน้องนี่
เออ พี่น้องเห็นเลยเสียเห็นน้องฝนเห็นน้องเฟิร์นน่ะเขาใหญ่ขึ้นแล้วเขาเอ้ยอีกแบบหนึ่งมันก็เลยแบบร่วมกลุ่มกันเออ
คือ แล้วทีนี้ก็อยู่กันเป็นกลุ่มบัดนี้มีความสุข
อืมจักปี
โอ้โห
ไล่มาดู
ประมาณ
นับได้
เจ็ดปี
เจ็ดปีเต็มพี่น้องก็ตั้งแต่เด็กน้อยอะเนาะไอ้ฝนน้อยๆบักว่าน้อยๆอะเอาเออมันใหญ่ขึ้นมาแหละมันโมหนีไปใส่เว้ยมันก็ยังลุยเฉียวน้ำอันนี้ถือว่าผลิตผลที่ดีปลูกต้นไม้ดี
อืม ผมเสียดายผม ผมเสียดายอย่างหนึ่งผมบอก
อืม
เสียดายพ่อผมบ่ได้อยู่พ่อผมสนับสนุนในการถ่ายคลิปเพิ่นเพิ่นเฮ็ด
อืม ตอนนั้นคือพอยัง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 เห็นเห็นยัง
ตอนตอนที่ทำทำคลิปแรกๆอยู่
ทำ YouTube แรกๆเรายังอยู่ปะ เฮ้ยเออ
อยู่แต่ว่ายังบ่มีรายได้
อ่ากำลังไต่เต้า
กำลังหัดผิดหัดถูกื
อ ม
พ่อผมนี่สิแค่ให้ทุกอย่างคิดคอนเทนต์ให้พร้อมเราสนับสนุน
อืม
เรามักเบิงอีสานพาสวบ
เออ
เรามักเบิงเออเฮ็ดโลดพ่อสนับสนุน
มากินอืม เออ
คลิปที่เล่าตายเลยมือที่เล่าตายเลยมือที่เสียชีวิตเลยคลิป
อืม
ฮัลโหลเธออยู่ไหนนี่เธอไม่หัวซาเราเลยนั่งอยู่กองทรายเว้าไทยตกเล่า
อ่า
คือผมลงตอนเช้าเพิ่นก็เสียชีวิตเลย
อืม
เสียชีวิตเลย
เสียเลย
หลังจากนั้นผมก็ดิ่งมาแต่พุ่นผมก็มาอยู่
อืม
นี่แหละผมก็ถึงว่าผมบ่เคย
เสียดายเพิ่นบ่เห็น
แมนเพิ่นบ่ได้เห็น
เพิ่นเห็นแต่เริ่มต้นเพิ่นบ่เห็นตอน
เพิ่นบ่อ่าเพิ่นบ่เห็นตอนประสบความสำเร็จ
เออ
ประสบคำว่าประสบความสำเร็จของข่อยเนี่ยบ่ได้ไปเปรียบเทียบกับผู้อื่นเด้
แต่กูว่าเราเห็นเราก็สิเห็นนี่แหละเราก็อยู่นี่แหละ
อ่าคำว่าประสบความสำเร็จของข่อยบ่เอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเลยประสบความสำเร็จคือ
อืม อืม ต่างกัน ความประสบความสำเร็จทุกคนมันต่างกัน
ใช่ ของแต่ละครอบครัวของแต่ละพื้นฐานฐานะของคนมันไม่เหมือนกัน
แม่นเออ กะอารมณ์
เอาง่ายๆว่าดีกว่าแต่ก่อนก็โอเคแล้วก็เหมือนประสบความสำเร็จอ่า
อืม อ่า แม่นแม่นบางคนมันมันบ่คือกันบางคนสะสมกระบะบางคนสะสมจักรยาน
อืม
บางคนนี่สะสมมอเตอร์ไซค์จังซี่
มันเป็นความชอบไง
เออมันซื้อมาแล้วมันมานั่งเบิ่ง
มันเป็นความชอบ
มันคือบ่ขี่ก็ยังว่ากูชอบ
มัน มันเป็นความชอบความชอบว่าที่สมัยข่อยไปเรียนเนี่ยข่อยย่างจากบ้าน
เออ มีปมมีปม
อ่าสมัยย่างไปเรียนนี่ตรงนี้มันเป็นทางขี่หินแห้งเบิดทางแดง
เออเออ
ย่างจากบ้านมาประมาณกิโลครึ่งนี่ไปโรงเรียนนี่เออเลยอยู่หัวหน้า
เออเออโรงเรียนตัวนี้โรงเรียนเออ
แล้วเข้าบ้านไปกิโลนึงจากนี่ไปโรงเรียนกับประมาณครึ่งกิโล
เออเออไก่ถือว่าไก่
กับประมาณกิโลครึ่งย่างโมคีเวฟตะกี้เวฟร้อยยี่สิบห้านี่ละท่อดังแปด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 
ไก่ นะบักนี้มีปมเออเออ
ข่อยย่างข่อยถีบจักรยาน
เออ
ข่อยได้จักรยานมีโชค
อืม
คือมอไซค์เอ้ยมาแข้งเอ
เออเออเขาเอิ้นบีเอ็มเอ็ก
อ
คล้ายๆบีเอ็มเอ็กอหย่างที่มันมีโชคได้มันมันสามารถกระแทกได้อ่าอ่า
อืมข่อยมาแข้งเลยเออ คือตอนนี้ก็คือถามว่ารวยไหมมีไหมข่อยบ่ได้มีคือทุกอย่างมันตอบสนองหรือมัน
อืม ความไข่เขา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 ขาด
มัน มันไปเติมสิ่งที่ขาดเป็นปมตั้งแต่เด็กหน่อย
อืม เออ
ข่อยเลยเฮ็ดรถเฮ็ดหยังมาสะสมเพื่อเพื่อเติมสิ่งที่ขาดสิ่งมื้อนึงเฮาอยากได้เฮาอยากมีเฮาก็ต้องเก็บอ่า
อืม แม่น
แต่ถามว่ามีเงินเก็บไหมมันก็มีพอใช้จ่ายแหละบ่ได้มีหลายบ่ได้อู้ฟู่บ่ได้เอื้อเฟื้อแบบมากมายนี่แหละจำคำนี้ข่อยไว้ข่อยบ่เคยข่อยข่อยข่อยท่องคำนี้ไว้ตลอดเด้อว่าข่อยบ่เคยย่านความสำเร็จ
อืมอืม อืม
ข่อยสิ่งแต่สิ่งข่อยย่านที่สุดเมื่อเราประสบความสำเร็จแล้วไม่มีใครอยู่ยินดีก็คือย้อนไปก็คือพอบ่ได้แสดงความยินดี
อืม อืม
คือพอเสียแล้วยังบ่ได้ดูแลพอถ้าเพิ่นอยู่ก็ได้ดูแลเพิ่นก็ยังดี
แต่ก็อืมกัน ดูดูแลแฟนเราแทนก็ได้ เพราะว่าเราอันนี้ละเออตอนนี้กับแม่ก็โอเค <laughs> เรามีความสุขพ่อแม่นแม่นแม่นนี่แหละถือว่าโอเคนะตอน
เออเหลือแต่แม่เออตอนนี้เราก็เข้าวงนั่นแหละเออ ก็ตามความสุขของเราอ่า นั่นแหละ คือรถทุกคันนี่ข่อยอยากมีคือคันนี้
อืม
ข่อยอยากมีเด้
เออ
ข่อยเห็นหมู่ขี่ข่อยอยากได้ข่อยอยากได้แห้งเป็นรถที่อยากได้ซื้อมากับบ่ขี่
เอ็ดเอ็ดพันเอ็ดพันแบบอยากได้ เออแต่เขาเขามีความสุข
อ่า เอามันเอามามองเออยืนมองเออมันมีความสุข
เขาเห็นเออเอออารมณ์นั้น ถูกถูก
นั่นแหละมันเติมสิ่งที่ขาด
เจ็ดปีเต็มเต็มเนาะตำ
แมนชีวิตว่าตะกี้ข่อยลำบากอยากได้หยังบ่ได้พ่อแม่บ่มีข่อยไปเจอทะเลหมู่ไปทะเลไปหยังเว้าให้ฟังเสียบ่ข่อยเจอทะเลตอนอายุเท่าใด
อืม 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 เท่าไหร่
ตอนอายุยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
เออ
เจอทะเลครั้งแรก
พอๆกันพวกเฮามันบ่ค่อยได้พ่ออ่ะบาดนี้เออ
อ่า แต่ว่าทุกมือบอกว่าบอกได้เนี่ยมันไปเที่ยวเบิดแล้วข่อยไปใส่มันไปน้ำเบิดหมู่เด็กหน่อย
เออ เออได้กินดีกิน
อ่าบอกว่าโมนี่ไปค่ะก็โม
โอน
เจ้าไปจึกมันกับไปเฝ้าเจ้าไปน้ำ
อืมมักฮานี่เนาะ
เออ
อ่ะกูถามเลยบัดนี้
อ่า
น้องรักโผล่มาตอนไหน
น้องรักโผล่มาตอนไหน
เออตอนนั้นคือมึงเฮ็ดหยังมึงเฮ็ดหยังยัง
เฮ็ดแล้ว
YouTube ให้แล้ว
เฮ็ดแล้วเฮ็ดทุกอย่างแล้ว
อื มรักน้องรักสิเป็นตากล้องมันมาแรกๆอ๋อ
น้องรักโผล่มาก็คือน้องรักเป็น เอฟ ซี ข่อย เป็น เอฟ ซี ข่อยเอฟแล้วเป็นเอฟ
เฮ้ยมันเป็นเอฟ ซีเลย
ซีอะไรเออคำคมแคปชั่นพูดแล้ว
อ๋อ ปากกาดิ
เออดูเหรอเอาใจผู้ยิ่งผู้ยิ่งกับมาอุ้ยอ้ายแคปชั่นแคปชั่นอ้าย
เออตอนเออเออ เออ
โคตรเท่ติดตามเออตรงใจดี
เออเดี๋ยวลากเอ้ยเออ
อ่าเพิ่นก็เลิกกับผู้บ่าวได้อีปอบนี่เออเลิกกับผู้บ่าวไว้เออ
เออ เรื่องเขาพูดว่าไม่ไม่
เลิกกับผู้บ่าวไม่ไม่ข่อยมามาทักหาข่อยเป็น
เออ
เอฟ ซี add ข่อยมาข่อยก็รับ
อืม
add แล้วเว้ย
รับแอดป้าป่าดิ
เออไม่ข่อยก็ทักไว้แล้ว
แชทแรกว่ายังไง
เออ
เจอจริงจือได้ว่าแชทแรก
ไอ แชทแรกไอ้รักทักมาเป็นเอฟ
เออ
ซี นะคะฝุ่น
เออรัก
เอออยู่ซื่อๆเป็น เอฟ ซี นะคะชอบชอบแคปชั่นพี่มาก
เออ เออ
มันก็เข้าทางข่อยแล้วข่อยก็เฮิดเนาะ
เออ อืม
อ่าข่อยก็จีบไปจีบมาอืมข่อยกับผ้าป้าเปิบก็คบกัน
จังหวะเออแต่ว่าเฮิดเฮิดเฮิด พาพามาดีป่ะ ไปฮับหรือเรื่องเขามาเล่น
รอเขามาเห็นงานก่อน
อ๋อถ่ายคลิป
<laughs> ไปเป็นตากล้องให้อ้ายเด้อ
โอ้โห ออกดีไล่เว้ย
มันกันเรียบร้อยแต่ว่าผมกับน้องรักเนี่ยสู่มานำกันช่วงนั้นผมยังบ่มีรายได้ที่หลาย
เออ เขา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 อยู่แต่น้ำบ่มีอันนี้อันนี้เดี๋ยวเบาเดี๋ยวเบาอยู่
เนาะแต่ว่าน้องรักสิอยู่เบื้องหลังผมยังบ่เปิดโตน้องรักสิเป็นตากล้องเลย
อืม อย่างเดียว
อ่าผมไปใส่ไปทายใส่ผมสินอนปั๊มอาบน้ำปั๊ม
ตอนนั้นตอนนั้นนี่ได้รถคันไหนมา
รถเก๋ง
พี่น้องคือสิจำได้เนาะรถเก๋ง
รถเก๋งคันสีแดงตะกี้เป็นสีขาวคือตอนนี้คันนี้คือข่อยมีแต่ข่อยเฮ็ดงานอยู่แล้วพอดาวให้
อ่า ยี่สิ อืมอ่า
อ่า แล้วข่อยกับบ่ทันได้แล้วงวดดอกกระสูมา
อืม อืม
แล้วก็น้องรักก็มาก็เอาไปนอนปั๊มนอนหยังอาบน้ำปั๊มไปไทยกับพี่จอนนี่ไทยกับไปเสียงพิวไทยกับเสียปุ๊ไทยไปใส่คือ
อ๋อไป อ๋อไปเบิด
ทุกอย่างเดินทางคือจะนอนในปั๊มบ่มีเงินเซา
นอนในปักเออ
ห้อง
เซฟเซฟกัน
ห้าร้อยอ่ะคือละห้าร้อยเฮาเติมน้ำมันดีกว่าเฮานอนในห้อง
อู้ได้ไปไกลอีก
อาบน้ำในปั๊มแมนนอนบัดนี้
อืม เงินเงินเงินเขานั่งช่วงนึงช่วงนั้นช่วงท้ายนั่นยัง
ได้ได้แล้วแต่ได้บ่หลายเดือนเต็มที่
ได้แล้ว อืมเขาต้องลุยไปหาคนเนาะ
แม้นเฮาเฮาต้องสู้
อืมช่วงแรกจะเป็นการเดินทาง
อ่าแล้วบ่มีไผ support ได้พ่อแม่ก็บ่ได้มีเงินให้
แมนแมน
เฮาก็ต้องสู้เองลุยเอง
อืม
นั่นแหละ
โอ้พออยู่กันมากกันตีไปกันรักในนาจะหาบ่
ประมาณหกเจ็ดปีหกประมาณไล่ๆกันก็เพิ่มไล่
หกเจ็ด ประมาณไล่ๆเออ
ผมผมอาจสิมีชื่อเสียงมาแล้วระดับหนึ่ง
อืม
อ่าเริ่มสิมีคนหูจักระดับหนึ่งผู้ติดตามระดับหนึ่ง
เออเริ่มเริ่มตีในช่วงนึง
แม่นแล้วก็น้องรักก็มาลุยแล้วก็สู่มากับประมาณตีไปจักห้าปี
เออมันนี่ก็ เออ
อ่า
นั่นแหละโอ้เจ็ดแปดปีนี่ถือว่าก็โอเคนะโอ้แต่แต่มันมันมันโมหวงนี่พี่น้องผู้ใดมามันบอกมันบอก
ลุยกัน ห่วงได้เมียข่อยก็ใส่เลยเด้
เมียเมียน่ะบอกพื้นวิชา
บ่อันนี้ว่าอยู่
วิชานี่เห็นหลายคนอ่ะตั้งแต่ไล่มาเลยอันนี้ให้บอกตรงเลยแต่หมูหยอง
หมูหยองอ่าหมูหยองนี่ผมเป็นคนแนะนำนะแต่แต่แกมีเอฟ
เออ อ่ากี้แต่เออแต่แต่นี่ก็เป็น
ซี อยู่แล้ว
เอฟ ซี พันอีก
อ่าหมูหยองนี่ผม
ต่างคนต่างเป็น เอฟ ซี กัน
ผมเป็น เอฟ ซี เรื่องรถ
อ่า
ขอบอกถึงเลยผมเป็นเรื่องซี เอฟ ซี เรื่องรถของหมูหยอง
อืมอืม
เพจเพิ่นสิขายแต่ของอย่างเดียวอ่าถือฟ้องไงโลโก้เซเว่นนั่นแหละ
เดซซิ่งเซเว่นเด็กนะบ่ อ๋อแล้วเราหมูหยองเด้
ข่อยไปอยู่สายซี
เออ
ข่อยเอารถคันนี้ไปเฮ็ดนี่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 ข่อยได้เงินก้อนแรกที่ว่าฟุกออกมา
เออ อ่า
สามสี่ แสน
เออ
ข่อยซื้อรถคันนี้เลย
อืม
แล้วก็ข่อยเอาไปเฮ็ดน้ำหมูหยองเฮ้ยมึงได้เงินมาแต่ไสวะเพิ่นกับเอฟ
อืม
ซี ข่อยข่อย เอฟ ซี เพิ่น
เออ
ตอนนั้นผู้ติดตามเพิ่นหกแสนได้ของหมูหยองเพจหมูหยองอ่ะแต่ว่าแกไม่ได้ทำแล้วแกขายของ
หู อืม อ๋อส่วนอะไรใครขอ
ขายของคนไม่มีติดตามเฮ้ยมึงได้จากนี่ยังวะได้จากโฆษณาครับเอ้ามันได้เหรอได้ดิเพจเจ้าเจ้าคือบ่เห็นลูกพี่
เออ อืม อืม
เอิ้นเพิ่นลูกพี่เนาะเพิ่นก็เฮ้ยมันได้อีหลีเหรอได้เจ้าข่อยก็มีสูตรว่ามันต้องเคลียร์เพจให้สะอาดก่อน ตามที่ลูกน้องพี่จอนนี่สอนมาถ้าเพจเก่านะเชียร์ให้สะอาดแล้วก็
อ่า เออ ขาวสะอาด
เริ่มลงคลิปเพิ่นไปไล่ลบโพสต์ลบขายของลบคลิปลบวิดีโอลบโพสต์ออกทุกอย่างสองเดือน
เออ อืม อือหือ
เฮ้ยเฮ็ดจังไดต่อเพิ่นว่าถ่ายคลิปเลยลูกพี่เดี๋ยวมันสิเปิดให้เพิ่นก็ถ่ายคลิปเว้ย
อืม
เปิดได้อีหลีแล้วก็ลุยมากันเท่าซุมือนี่
ก็เดี๋ยวได้เลย เออแล้วก็ลุยครับ
ต้องถามว่า F เอฟ ซี หมูหยองเราเรามีชื่อเสียงก่อนผมอีกในวงการรถแข่ง
อืม แมนแมนแมนเออ
อืมผมเป็นคนจุดสนวน
เออจุดชนวนเขาเอิ้น
แล้วก็ตอนนี้กำลังมาร่วมทีมงานใหม่ว่าจะเป็นน้องแน่นไอ้ฝ่ายปลากระป๋อง
เริ่มเข้ามาเริ่มเข้ามาเริ่มน้องสาวทอด
สาวทอด อีเหม็น <laughs>
แล้วก็ หลายคนหลายคนก็เอาง่ายๆซื้อกลับเป็นศัตรูแล้ว
หลายคนหลายคน อ่ะนี่แหละก็คือ
ผมผมคิดว่าเป็นศัตรูแล้วอืม
มา มาละยางเมืองเลยนี่ก็คือบ้านบู
อ่ายางสิบห้ายางเบิ่งพี่น้อง
นี่ตรงนี้ก็คือเฮ็ดไว้ให้ทีมงานอยู่เลยผมบอกเลยว่า
นี่ ตะกี้ไปรถขั้นสองขั้นสามขั้นเนี่ยสี่ขั้นหมดเลยจนมันมันมันบ่ไหวป่ะไอ้เบิ่งรถสองมือมันเอาเลยนี่ขั้นนี้ดีพี่ย่าไปคอนเสิร์ตเออ
เพื่อทีมงาน แล้วก็ตรงนี้อ่ะผมเฮ็ดผมตอนแรกผมมีโปรเจกต์ว่าสิสร้างบ้านผมให้เขาออกแบบบ้านแล้วล่ะในราคาในราคาล้านล้านห้าเขาออกแบบให้แล้วผมก็เลยว่าเอ๊ะล้านห้ามันมีสองห้องเต็มที่แมงมันก็จูได้แค่สามสี่คน
อืม เออ แมน
สองห้องห้องนึงมันก็เป็นข่อยกับน้องรักล่ะแม่นบ่
อ่าถูก
ห้องสองอาจจะเป็นยายเป็นแม่ข่อยแล้วทีมงานสิอยู่ใส่
เออ อืม นี่แหละ
ข่อยก็เลยว่าทำบ้านสวนเนี่ยข่อยสิเฮ็ดสามสี่หลังข่อยเฮ็ดไว้เพื่อต้อนรับทีมงานเลยผมบอกเลย
ไผมาเล่น
บ่ต้องไปเซามากก็คือลุยลุยลุยพักได้เลยก็คือสิเฮ็ดเป็นบ้านสวนเฮ็ดครัวเฮ็ดหยังสำหรับข่อยนอนไปก่อน
มาพักได้เลยเออ คิดดีคิดดีเพราะว่าย่ามอีกอย่างเฮาอยู่ชุมพลน่ะมันไก่
อืม เราเราเราเริ่มจะลุยงานแล้วไง
มันไก่ อืมกัน
ตอนนี้ก็เริ่มสิมาสร้างสรรค์ผลงานแล้วครับกับฝากติดตามใน
เออ
YouTube เดี๋ยวเป็นอีพีหน้าที่ก็ฟ้าห้องฟ้าผ้ามา
เบิ่ง
เอออ่าให้เพิ่นแพนเบิ่งบรรยากาศแล้วก็ปิดคลิปไปซ้ำนี่แหละครับพี่น้องผู้ใด
ตัด
ที่รับชมก็ขอขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆที่การรับชมครับมื้อนี้ก็สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทีมงานบ้านบูเราด้วยนะครับ
ตาตา